เพจดังเล่าเหตุผลณิชาไม่พูดเองว่าโสดเผยโตโน่จ๋อยหลังมีดราม่า หลังจากที่นางเอกสาวหน้าใสณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวณิชให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังพระเอก นักร้องหนุ่มโตโน่ภากินคำวิไลศักดิ์เจอดราม่าเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการจนทำให้คนจับตามองถึงความสัมพันธ์ของโตโน่ณิชาว่าเป็นยังไง ซึ่งณิชาไม่ขอพูดถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวแต่เมื่อนักข่าวถามว่าแฮปปี้กับชีวิตโสดไหมเจ้าตัวก็บอกว่าแฮปปี้ดี และเมื่อถามว่าใช้คำว่าโสดได้หรือยังณิชาตอบว่าอยู่คนเดียวค่ะทำให้คนสงสัยว่าณิชาตอบแบบก็แค่จะพูดเองว่าเลิกกันแล้ว หรือโสดแล้วไม่ได้เหรอเราจะได้กินอาหารหมาหรือเปล่า ล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้านก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยบอกว่าคือเวลาเขาจะพูดอะไรคนเขาคบกันมาเจ็ดปีก็ต้องมีช่วงวัดใจและตอนนี้น้องเพิ่งฮีลใจตัวเองแฮปปี้มีความสุขพูดอีเวนต์งานนี้แล้วงานอื่นอาจจะได้พูดอีกไงเพราะช่วงนี้ณิชากำลังดังเข้าใจ feel นั้นปะและที่สำคัญคือณิชาเป็นนางเอกไงไม่อยากพูดให้ร้ายใครอย่างที่บอกว่าน้องตอบว่าอยู่คนเดียวแล้วมันก็ชัดเจนแล้วนะว่าน้องโสดที่คนสงสัยว่าน้องตอบแบบนี้เราจะกินอาหารหมาไหมอันนี้ confirm ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่กินอาหารหมาแน่นอน เพราะณิชาเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายตัวเองหรอก และเรื่องไหนที่ทำให้อายณิชาขอบายนะจ๊ะวันแรกที่น้องรู้ข่าวผู้ชายก็ยอมรับผิดทำตัวแมนแมนเพื่อขอโอกาสกับณิชาก็อีกนิดเดียวแล้ว แต่โชคดีที่ไมค์กับเพชรไปออกรายการโหนกระแส เลยทำให้น้องตาสว่างพอน้องได้ดูรายการน้องร้องไห้หนักมาก และรู้สึกจะเป็นรอบนั้นรอบเดียวมั้งที่ร้องไห้ให้คนอื่นเห็น น้องเองก็พยายามดึงตัวเองเพื่อกลับมาสดใส โชคดีที่บรรดาเพื่อนของน้องคนรอบข้างดีมากเวลาไปเจอณิชา ก็ไม่เคยพูดเรื่องที่มันดราม่า เพื่อให้ณิชาทุกข์ใจเลยณิชาไม่ชอบจมอยู่กับความเศร้าที่คนบอกว่าณิชาทำใจไม่ได้เลยไม่อยากพูดถึงโตโน่คือถ้าฉันเป็นณิชาฉันก็ไม่อยากพูดถึง เพราะว่าไม่อยากให้ค่าแค่นั้นเองส่วนสำหรับโตโน่ฉันไปสืบมาแล้วคือรอบนี้จ๋อยไปเลยเพราะรู้ว่าจากนี้งานก็คงน้อยลงสังคมก็ไม่ยอมรับคงโดนตราหน้าไปอีกนานโตโน่ก็รับสภาพไปก่อนแล้วกันส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าไมค์กับโตโน่ไม่กลับไปแอบคบกันใช่ไหมอีป้าก็คงตอบว่าไม่แน่นอนอันนี้อีป้า confirm คงไม่กลับไปคบกันแน่นอนเพจดังเล่าเหตุผลณิชาไม่พูดเองว่าโสดเผยโตโน่จ๋อยหลังมีดราม่าหลังจากที่นางเอกสาวหน้าใสณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวณิชให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังพระเอก นักร้องหนุ่มโตโน่ภากินคำวิไลศักดิ์เจอดราม่าเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการจนทำให้คนจับตามองถึงความสัมพันธ์ของโตโน่ณิชาว่าเป็นยังไงซึ่งณิชาไม่ขอพูดถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวแต่เมื่อนักข่าวถามว่าแฮปปี้กับชีวิตโสดไหมเจ้าตัวก็บอกว่าแฮปปี้ดี และเมื่อถามว่าใช้คำว่าโสดได้หรือยังณิชาตอบว่าอยู่คนเดียวค่ะทำให้คนสงสัยว่าณิชาตอบแบบก็แค่จะพูดเองว่าเลิกกันแล้ว หรือโสดแล้วไม่ได้เหรอเราจะได้กินอาหารหมาหรือเปล่า ล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้านก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยบอกว่าคือเวลาเขาจะพูดอะไรคนเขาคบกันมาเจ็ดปีก็ต้องมีช่วงวัดใจ และตอนนี้น้องเพิ่งฮีลใจตัวเอง happy มีความสุขพูดอีเวนต์งานนี้แล้วงานอื่นอาจจะได้พูดอีกไง เพราะช่วงนี้นิชากำลังดังเข้าใจ feel นั้นปะ และที่สำคัญคือนิชาเป็นนางเอกไงไม่อยากพูดให้ร้ายใครอย่างที่บอกว่าน้องตอบว่าอยู่คนเดียวแล้วมันก็ชัดเจนแล้วนะว่าน้องโสดที่คนสงสัยว่าน้องตอบแบบนี้เราจะกินอาหารหมาไหมอันนี้ confirm ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่กินอาหารหมาแน่นอน เพราะนิชาเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายตัวเองหรอก และเรื่องไหนที่ทำให้อายนิชาขอบายนะจ๊ะวันแรกที่น้องรู้ข่าวผู้ชายก็ยอมรับผิดทำตัวแมนแมนเพื่อขอโอกาสกับนิชาก็อีกนิดเดียวแล้ว แต่โชคดีที่มายกับเพชรไปออกรายการโหนกระแส เลยทำให้น้องตาสว่างพอน้องได้ดูรายการน้องร้องไห้หนักมาก และรู้สึกจะเป็นรอบนั้นรอบเดียวมั้งที่ร้องไห้ให้คนอื่นเห็น น้องเองก็พยายามดึงตัวเองเพื่อกลับมาสดใส โชคดีที่บรรดาเพื่อนของน้องคนรอบข้างดีมากเวลาไปเจอนิชา ก็ไม่เคยพูดเรื่องที่มันดราม่า เพื่อให้นิชาทุกข์ใจเลยนิชาไม่ชอบจมอยู่กับความเศร้า ที่คนบอกว่านิชาทำใจไม่ได้เลยไม่อยากพูดถึงโตโน่คือถ้าฉันเป็นนิชาฉันก็ไม่อยากพูดถึง เพราะว่าไม่อยากให้ค่าแค่นั้นเองส่วนสำหรับโตโน่ฉันไปสืบมาแล้วคือรอบนี้จ๋อยไปเลยเพราะรู้ว่าจากนี้งานก็คงน้อยลงสังคมก็ไม่ยอมรับคงโดนตราหน้าไปอีกนานโตโน่ก็รับสภาพไปก่อนแล้วกันส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าไมค์กับโตโน่ไม่กลับไปแอบคบกันใช่ไหมอีป้าก็คงตอบว่าไม่แน่นอนอันนี้อีป้า confirm คงไม่กลับไปคบกันแน่นอน